ผมนาย Yodsawat Sukna วันนี้จะมาเล่าประวัติเดวิด โอกิลวี เดวิด โอกิลวีเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการธุรกิจโฆษณานะครับ ช่วงการเริ่มต้นบริษัทเดวิด โอกิลวียอมรับว่าต้องการดึงดูดลูกค้านั้นเป็นเรื่องยาก แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปคุณสมบัติประจำตัวอันโดดเด่นของเขาอย่างความคิดสร้างสรรค์และความเป็นมืออาชีพ ก็นำพาให้งานเดวิดงานของเดวิดประสบความสำเร็จในไม่ช้า ลูกค้าจากหลากหลายบริษัทก็หลั่งไหลเข้ามาหาเดวิด โอกิลวีอย่างต่อเนื่อง เดวิด โอกิลวีได้เริ่มรับผิดชอบงานของลูกค้าในระดับสูงและเปิดตัวสู่ตลาด ปั๊มน้ำมันเชลล์ มอบความรับผิดชอบให้กับเขาในการสร้างสรรค์โฆษณาเพื่อเผยแพร่ในอเมริกาเหนือ พร้อมๆกับที่งานที่ห้างสรรพสินค้า ให้ได้ความไว้ไว้วางใจกับเดวิด โอกิลวีในการออกแบบแคมเปญสำหรับบริษัทในระดับนานาชาติ ผมสงสัยว่าจะมีก๊อปปี้ไรเตอร์คนไหนที่จะไม่มีไม่ชนะรางวัลได้มากมายในช่วงเวลาที่สั้นเพียงเท่านี้ เป็นประโยคที่เดวิด โอกิลวีเขียนลงในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาในภายหลัง พวกเขาทำบริษัทโอกิลวีแอนด์มาเธอร์โด่งดังและมีลูกค้าเข้ามาหามาก เหมือนตกปลาในถังน้ำมันเลย ในปี หนึ่งเก้าหกห้า เดวิด โอกิลวีเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทข้ามชาติ โดยการรวมตัวกับมาเธอร์ เคาเทอร์ในลอนดอนปีต่อมาบริษัทโอกิลวีแอนด์มาเธอร์ก็ถือกำเนิดขึ้น และกลายเป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณาชั้นนำอันดับหนึ่ง และหลังจากนั้นต่อมา โอกิลวีแอนด์มาเธอร์ก็ก้าวขึ้นเป็นบริษัทโฆษณาที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เดวิด โอกิลวียังมีส่วนร่วมอยู่กับเอเจนซี่ของเขาจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เมื่อบริษัทของเขาถูกซื้อโดย เบส ดับเบิลยู พี กรุ๊ป ในราคา แปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญ ราวๆ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท การซื้อของบริษัท ดับเบิลยู พี พี ในครั้งนี้นั้น ถูกให้ความหมายว่าการปฏิวัติวงการเอเจนซี่โฆษณาครั้งที่เลวร้ายครั้งแรก หนึ่งในประวัติศาสตร์ ดับเบิลยู พี พี สามารถก้าวข้ามเป็นบริษัทโฆษณาที่ทำการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกทันที ผลคือการเขม่นกันอย่างรุนแรง ระหว่างสองผู้บริหารอย่างเดวิด โอกิลวี และผู้บริหาร ดับเบิลยู พี พี อย่างเซอร์มาร์ติน โซเรล ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ